เดือดอยู่เนี่ยปาโดนแวนอีกแล้ว แตกไปหนึ่งครับจังหวะนี้ ว่าไงว่าไงเปิดโหมดฮีโร่เพชรโอ้โหได้อีกแล้ว มามาดิมาดิเปิดโหมดฮีโร่เพชรมาดิมาดิ carry ยืนกลางเคยเห็นเปล่ากลางดงอะไรเงี้ย อ้าวแล้วครับผมมาขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะเจ๊ก็วันนี้มาอยู่กับผมฮีโร่เพชรนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา เล่น Slimz นั่นแหละ ก็อยากเล่นนะเออไอ้ใต้ตัวเนี้ยเดี๋ยวก็ก็อยากเล่นนะเออมาเล่นให้ดูกัน ก็เดี๋ยวมาสอนเล่น trick เล็บๆน้อยๆหน่อยนะ อะไรวะเนี้ย ซื้อเลยกิลเดอร์กิลเดอร์กิลดอ ก็นั่นแหละเดี๋ยวดูท่าปลาของผมนะอะไรไปเชียงเฉียงโดนแวน นั่นไงโหเอ้ย เล็งก็รู้เป็นไง นี่ก็เป็นการสอนนะ <laughs> ใช่หรือเปล่าวะเพราะนั้นแหละก็พยายามนะ หาแทงยืนให้เราได้นะมันแทงมันต้องยืนอยู่แล้วแหละ โอเค ไม่ได้สอนอีกแล้วกู อะไรวะ แวนอยู่ในดง ผมมั่นใจมากเลย มันไม่ตีผมด้วยอะ มันกลัวไงเออมันตีแล้ว มันตีแล้ว เอาเลยกิวดอ นกไม่ได้นก โอ้โห เสียนกครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร กิวดอเพื่อน แต่ผมรู้สึกว่า เลือดมันไม่ลดเลยนะกิวดอเออโอ้ต้องให้กูผมเปิดอะคิดเอาเหอะ <laughs> เราเล่นเราเล่น ยิงไปก่อน ยิงไปก่อน ก็ Slimz นี่หลังเกมโหดมากเลยนะอืมประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ เอาแล้วเอาแล้วฟอร์เรนไล่ควบม้ามาแล้ว ยิง โอ้กระโดดเว้ยเฮ้ย มันกระโดดได้ไงนี่ จุกลบมาเรียบร้อย ฟอร์เรนลำแล้วครับ จังหวะนี้เราก็ช่วยยิง สวยบัตเตอร์ไฟ หอกมรณะพิฆาตปิ้วโดนเป็นไงโหระยะเผาขนแตกไป เออ สวย เอาเคต่อเลย หอกมรณะ โดนเอออุ้ยนี่ดึงสวยเว้ยเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โหนี่เรา assist สามนะครับผมส่งให้ยิงไปสามประตู จังหวะนี้ ก็อุ้ยเร็วมะเร็วกามะเร็วกามะ เร็วมาว่าป้าโดนมาดิเร็วมะใจเย็นโดนลบก่อนเอาตัวนี้ก็ได้ มาดีตัวนี้เอ้ยเกือบไปแล้วอ่ะ เร็วมาเลยเพื่อนป้าไป ไม่โดนเออแต่แตกแล้วเร็วมาโอ้โห assist ห้าคิดเอาเหอะ นึกว่าแบบอืมเป็นแบบกองกลางตัวรับเลยนะเนี่ย อะไรวะ <laughs> เพราะนั่นแหละเออช่วงนี้ผม ประมาณนี้แหละเออเออโอเค อะไรกันครับนี้หยิบปืนยิงเธอเอ้าอะไรอะไรโอ้โหปืนตีเลยวะ จะเอาปะล่ะกิวดอว่าไงพวกปลาโดนแวนโอ้โหแวนมึงโดนบ่อยจริงๆมามา มาดิโอ้เฮ้ยอยู่ในป้อมกะเข้าหรือเปล่าแวน แวนมึงเข้าเลยหรือ ปลาฮอก อืมโดนในตัวนี้แทน <laughs> เดี๋ยวก็จะโดนแวนอีกแวนอยู่ในดงครับผมแต่ตอนนี้มาหน้าหมดแล้วจะเอาในป้อมปะล่ะกะเข้าหรือเปล่า ใจมันไม่กล้านะครับผมไม่เป็นไร ถ้าเธอหยอกหยอกกันฉันมาแล้วจ้า ปลาไม่รู้โดนหรือเปล่าไม่น่าโดนนะ ก็มาดิ ก็มาดิอุ๊กฮุก ก็มาดิโดดเข้าไปในวงแม่งเลยมาดิ มาดิโอ้โหเปิดตีเลยเหรอวะ ก็มาดิก็มาดิฟอร์เรนยังห้าวเลยวะ มาดิโดนแหวนอีกแล้ว มาดิ ก็มาดิฮุกฮุก กูดอเออ ขอฟ้าได้ไหมเพื่อน ขอขอโอ้โหฟอร์เรนมึงไม่ใช้มึงก็ไม่แบ่งไอ้ห่ำเอ้ยปะอุ้ยโดนนี้เอาดิสวยกิวดอรัสกูสวย แวนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอีกเดี๋ยวเจออีกอืมเจอหอกมรณะอีก ตอนนี้เราก็ assist เจ็ดโอ้โหศูนย์ศูนย์เจ็ดไปดี แม่นึกว่าใส่รับไปเลย ก็ แวนไปกิน นี่หลบ เห็นนะจ๊ะคิกซี่จัดการด้วย คิกซี่ได้ไหมเนี่ยได้สวย รู้สึกว่าเดี๋ยวหลังจะเข้านะเมื่อกี้เห็นแวบๆไม่เข้าละ อืมกูตาฟาดเอง ก็ขอสักคันนะตัวนี้ เฮ้ยโอ้โหเอ้ยได้ได้ได้อยู่ปลาหมึกว่าไงอืมเรียบร้อยได้คิวแล้วครับ มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ triple kill เอ้ยอะไรวะสอง kill อะ two kill ตัวไหมล่ะปาไปเล่นแล้วกลับเอ้ยเดี๋ยวเราดักคลิปเลยแล้วกัน คลิปกลาง เออมานี่มานี่อืมไอตัวนั้นไม่ไม่สนใจกูเลยตัวคลิปแรกนั่นน่ะ แม่ ขนาดปลาใส่มาแล้วนะ ไม่สนใจฉันเลยในป้อมแล้วครับผมฟอร์เรนแม่งลำใจน่าอยู่นะจริงฟาร์มด้วยนะฟอร์เรน น่าจะฟาร์มใช่ฟาร์ม ฟาร์มโหดด้วยผมบอกเลยว่าฟอร์เรนฟาร์มยากเอาจริงๆ ถ้าลำถ้าลำไม่ค่อยเป็นอะ กลางว่าไงครับโดดไปปลาหอกมรณะโอ้โหผ่านรูกลาง ซอหลอ ซอหลอคือสลับนะครับ โอเคโอเค แต่แป๊บหนึ่งมันจะแตกกันนั่นน่ะ โดนนะเมื่อกี้โดน โอ้โหดูท่าว้ามันดิ เฮ้ย คิกซี่แตกไปหนึ่งเอาละครับกิวดอโอ้โหมันเยอะกิวดอ ไอ้ห้ากี่ตัวเนี่ยโอ้โหเต็มทีมนะเนี่ยโอ้โหมึงล็อกได้ห้าตัวก็จริงอ่ะอุ้ยเอาแล้ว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 ไม่พูดเยอะครับคนเก่งเอาแล้วมันเอากู ปาไปดิโดนไอ้ห้านี่อีกแล้วไม่โดนไอ้นี้ก็แวนอ่ะเมื่อกี้ฟอร์เรนแม่งใจจัดอะบอกเลย ผมบอกเลยว่าโคตรใจ ใจพันนี้มีอีกไหม อืมปาไปโดนคลิปตัวเล็กๆตัวน้อยๆตอนนี้เราก็คุมกลางยาวครับจังหวะนี้ ลูกพี่พิมพ์มาดันกลางดิ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนเพื่อน นี่เดี๋ยวเราตอบลูกลูกพี่สักหน่อยแล้วกันนะ เออวันเดอร์มูเมนนะ มูเมนมูเมนเออตอบกันหน่อยแล้วกันนะ เออครับลูกพี่เออ อืมเขาใหญ่นะครับวันเดอร์มูเมนต์เนี่ยอืมใหญ่ไปหมดเลย มาแล้วมาแล้วป่าเธอดังปิ้วปิ้วปิ้วไม่โดนด้วย ตัวนี้แตกโอ้แตกไปแล้ว มาดิครับ ก็มาดิครับครับ ปาไปโอเค โอเค ปาไปโดนรักอย่าเผาขนเร็วมาว่าไงอย่าแทงหนู มันเดือดซะเหลือเกินมันเดือดซะเหลือเกินปาไปโดนคลิป มาช่วยดันหน่อยใช่มาช่วยดันหน่อยพวกแทงพวกอะไรเงี้ย เออเพราะฉันดันไม่ไหวนะเธอ เดือดอยู่เนี่ยปาโดนแวนอีกแล้วแตกไปหนึ่งครับจังหวะนี้ ว่าไงว่าไงเปิดโหมดฮีโร่เพชรโอ้โหได้อีกแล้วมามาดิมาดิเปิดโหมดฮีโร่เพชรมาดิมาดิ carry ยืนกลางเคยเห็นเปล่ากลางดงอะไรเงี้ย ใช้ได้ใช้ได้ก็ประมาณนี้ครับผมกับการสอนเล่นนะนี่ยังสอนอยู่อีกเหรอวะกูเนี่ย <laughs> ก็นั่นแหละก็เอาป้อมแล้ววะเอาป้อมเอาป้อม เอาป้อมสวย สวยสวยได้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 ป้อมไหม เอาเลยเอาเลยเอาแม่งเลยเอาให้หมดเออวันนี้ ไม่หมดไม่กลับนะครับ อีกป้อมได้ไหมวะ ไม่น่าทันนะจริง ไม่น่าทัน นี่มันมานี่ไง แวนว่าไงแวนโดนอีกแล้วเอาแวนโอ้โหกิวดอเอาวะเออสวยโอ้โหดูแวนดิ รอดนะครับเมื่อกี้เอาป้อมมาป้อมก็ได้ เออ ปาไป ไม่โดนโอ้โหสามตัวปาไม่โดนตัวเดียวอยู่ตัวเดียวโดดปาโดน เอาเรื่องวะเออว่าไง ว่าไงแทงแล้วไงกลางดงอุเรมะไม่ไม่ไม่ มาดิเอาแทงก่อนเลย คนโหดต้องเอาแทงเออเอาแล้ววันเดอร์มูเมนต์ เออสวยเออบัตอืมเดี๋ยวแกเดี๋ยวแกจะโดนใส่ฮอก โดนโดนแวน <laughs> โดนแวน แวนว่าไงแวนแวนว่าไงแวนคงจะเกลียดผมแล้วแหละ ว่าไงโอ้โหอย่าแตกนะเนี่ยฮอก ไม่น่าโดน มาดิ เอามาดิครับอู้อู้ เออเอาป้อมเอาป้อมได้ป้อมแล้ว ปาไป อืมโดนคลิปได้ป้อมแล้วอืมจบได้เลยเนี่ย เออมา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 โอ้สวยล็อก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 สวยฮอกโดนมาดิเอาเลยแม่งขาป้อมโอ้โหลำลำลำมาวะ โอ้แตกไปแล้ว อืม เอาป้อมนะโอ้โหป่าไปก่อน ตีตัวอะไรไม่ตีกูไม่ตีป้อมแล้วหรือมะไม่ไม่ไม่ อีกแทงโอเค เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ อะไรอะไรอะไร อยู่ดอช่วยแล้ว ไม่โดนให้เลย แหวนว่าไงแหวนว่าไงอย่าห้าวแหวนว่าไงแต่กูตีเคส เออว่าไงโอ้ล็อกสวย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  ล็อกสวย ล็อกสวยโอ้โหโอ้โหไอ้นี่เก็บเก็บหมด อะไรวะวันเดอร์มูเมนต์ วันเดอร์มูเมนต์โอ้โหเก็บหมดครับวันเดอร์มูเมนต์แตกไปด้วยครับจังหวะนี้ ก็เหลือชั้นอีกแล้วสินะ มันเดือดจังวะ โคตรเดือด อืมอืมออกของอะไรเนี่ย อะไร diamond อะไรเขาเนี่ย นะครับผมผมตีก่อนจังหวะนี้ ไม่สนแล้วครับผมบุกทะลวงอย่างเดียว เอาไปกิน ไม่โดน โอเควันนี้มันผมผมเดือดมากเลยเนี่ยบวกนานมากเลยเนี่ย บวกมานานแล้วครับผม บอกตัวเองนะฮ่าฮ่าซื้อซื้ออะไรของมัน ไม่รู้เหมือนกันครับผมวันเดอร์มูเมน อืมโอ้จะแตกกันเนี่ยเอาเอาเคสเอาเคสเอาเคสฟอร์เรนว่าไงฟอร์เรนสวยแล้วครับเลิศโอ้คิวเดอร์ล็อกอากาศครับจังหวะนี้ สวย ไม่สวยหรอครับ ไม่โดนครับไม่อุ้ยเรียวมะเรียวมะมึงจัดการน้องคลิกสี มาช่วยแล้วจ้าน้องคลิกสีเรียวมะอะไรเรียวมะอะไร เก็บเดียวเดียวไม่มีแทงผมก็เก็บได้เออคลิกสี คลิกสี ตัวใครตัวมันและคลิกสี เลือดก็ไม่ตัดนี่เลือดก็ไม่ตัด แวนเฮลซิงนะครับ บอกฟังมันหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ สถานะก็ไม่ล้าง นี่เดี๋ยวผมพิมพ์เลย ตัดใจ ง่ายกว่า เชื่อผม อืมคำคมประจำวัน ตัดใจง่ายกว่าเชื่อผม <laughs> ผมนี่มันอัจฉริยะจริงเลยเนี่ย อะไรกูวะ แค่เนี้ยอัจฉริยะ เซตเล็ดอะไรเนี่ย อ๋อเชดอ๋อ <laughs> พี่มันคมอยู่แล้วน้องๆ บอกแล้วผมเดี๋ยว พิมพ์อะไรไปโลกต้องจดจำมาบอกแค่นี้แหละ อะไรวะเนี่ย เอาวะ นี่เป็นไง โอ้โห กิวดองยังไอ้นี่ไม่ใช่หรอกทีมไอ้นี่เอาวะทีมอะ เฮ้ยโอเค อะไรกูวะ เฮ้ยบัตรไปแล้วเพื่อนกูไปด้วยปาไปครับ โดนครับ จังหวะนี้โดนครับผม เล่นแม่งเลยครับกูไม่กลัว ไม่ต้องมีแทงครับผม เรียบร้อยครับหนึ่งคิว เอาไงครับ แทงปังชน ลุมแม่งดิ เฮ้ย เพื่อนมาช่วยลุมเร็ว ลุมเนี่ย โอ้โห ตกเป็ดได้ตัวใหญ่เลยครับ จังหวะนี้ โอ้โห ได้ตัวบัลเริ่มบัดเทิมนะ assist สิบแปดไปแล้วครับ จังหวะนี้ลืมดูครับผม ช่วยอย่างเดียวครับผม ไม่เน้นไม่เน้นคิว กูนี่มันโหดจริงๆเลยเนี่ย ก็ เอาละครับ ตัวต่อไปก็ข้างหน้าเรานั่นแหละครับเอาป้อมได้เนี่ย จบได้เลยเนี่ย จบแล้วละ ไม่เป็นแต่หยิบมา เออ ช่างมันเถอะ ตีตัวดีกว่ามา เอาตัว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  แวนว่าไง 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 กูแต่ครับ เอาออกไปกิน โดนได้ครับ โดน โดน เมื่อกี้โดนครับ น่าจะโดน โดน เห็นป่ะโดน โอเคครับ จบแล้วครับผมก็ ถ้าใครชอบ แบบหนึ่ง victory ก่อน เดี๋ยวดู rank ก่อนขึ้นเท่าไหร่ โอเค ดาวหนึ่งดาวนะจ๊ะ ก็มีฟ้าหมายอีกดาวเดี๋ยวขึ้นแล้ว เดี๋ยวผมไปเล่นนอกรอบเองแล้วกัน ก็ได้เหรียญทองด้วยว่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง เอาใช้ เอ็ม พี ได้อยู่แล้วแหละ อืม ผมโหดไง <laughs> หมูจริงๆ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมก็เล่นเอามันๆนะคลิปนี้ขอชื่อว่าสอนสักนิดหนึ่งนะครับผมไปแล้ว รักทุกผมจุ๊บๆนะ เจอกัน